สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงเด้อ อ้าววิลล่า สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อารมณ์ดีมากๆ เอาปีนขึ้น เอาปีนขึ้น อ้าวขึ้นมา เฮ้ย ขึ้นมาดีมาก เดี๋ยวก็ตกหัวแตกว่ะนี่ เอาหัวโขกอันเล็กเองเลย เอาเออเอากัน เออบ่ เอาสวัสดีค่ะ โอ้ เอาแก้ผาลาก สายเดาปลากำลังกวดปูนยาง ยางเมามัน <laughs> หิวแล้ววะหิวแล้ววะ หิวควายเลยหิวแห้ง
พอทน
พอทนอ่าเดี๋ยวหมกปลากินเขาเด้อจะหมกไข่ปลานะคะ อย่าไปพะยายเต้า ใส่ทานลึกกึกกือจะเผาเฮี้ยนเลยบ่
อืมหิวแห้งเนาะ
อย่างเงี้ยใส่ทานหลายบ่ ใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ ปลาเนี่ยเขาคั่วตากมันจะมีไข่มัน ใส่อีกยันมือยิ้ม ไข่เยอะแยะเลยนะคะ ตะไคร้หั่นเป็นชิ้นเด้อบ่ต่ำ เพราะอยากยำให้มันถึกตะไคร้ อยากสิแซ่บ พออีตู บ่เกิดเหี้ยน้ำมันบ่ ผลแล้วเอา เอาไว้แทนให้มันยำถึกนะคะตะไคร้ น้ำปลาร้าเล็กน้อยนะคะ ผงนัวใส่นะจ๊ะ หมักหลายใส่หลาย หมักน้อยใส่น้อย เกลือเกลือเกลือ เกลือเล็กน้อยนะจ๊ะ พอแล้ว พริก ผู้ใดอยากใส่พริกหลอพริกบ่หลอก็ใส่ได้ ไข่ปลาล้วนๆ ผักอีตู ผักอีตูบ่มีบ่ใส่ ธรรมดาผักอีตูห้องดัก นี่ปิ้งปลาส้มนะคะปลาส้มปลาตองกับปลาขาว ยายซ่าบ่กินดิบก็เลยปิ้งนะคะปิ้งปิ้งผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้สั่งได้นะคะสั่งได้ นะคะห่อดิบๆกินได้แล้วเพราะว่าน้ำออกแล้ว ห่อดิบๆผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อห่อละสิบบาท ใช่ไหมวิลล่าโอ้ยเราปีนหัวค่ะเราปีนหัว ตกตาย ตกตายแน่ๆเลย ตกตก ตก ใส่ใบพริกนะคะเพื่อความหวาน พริกพริกล้อ เอาไปทยำ ฝักบัว บ่พอใจ พริกใส่น้ำแน่ คนนะคะคน ฝนตกปลาก็ขึ้น ได้ปลาได้ไข่มากิน ได้ผักอีตูหรือว่าผักแง่งเนี่ยคัก พอแล้ว หอมสมปลา พอแล้วนะจ๊ะจะหมกแล้วเด้อ หมกเรียบร้อยนะคะ ได้หมกปักไงซองหมกเลย ใจเย็นใจเย็น อีกสามสิบนาที เอาขึ้นมาทำไม ฮะ ขึ้นมาทำไม อ่าน อืมวันนี้ไม่ได้มัดผมเลย มามาเห็นไหม <laughs> มัดผมย่ำไรเป็นเหตุย่ำนั้น บ่มักมัดผม บ่ย่ำมาให้ มันบ่มักมัด บ่มันหยองหัวเลย เอาบ่มัดก็บ่มัดอ่ะบ่มัดบ่มัดบ่มักมัดผม ตกตายตกตายตายตกตายตายตกตายแน่ๆเลยตกตายแน่ๆเลย อย่าออกคอกอย่าออกคอก อย่าออกคอก โอ้ยสวัสดีค่ะนะลูกสวัสดีค่ะ วิลล่าไม่ยอมนอนนะคะ นอนรอบเดียวเลยวันนี้ ผู้ใดมานะผู้ใดมานาน มีแขกรับเชิญมาแล้ว ไข่ปลาสุกแล้วนะคะ น้องวิลล่าจะกินด้วยบ่แม่มึงหน้าตาม่อมแม่มสุกปรก กินนี่ว่า อ่า กินด้วยกันเนาะ บ่เผ็ดดอกว่าเรา เผ็ดแต่ว่าเราอ่ะ กินเข้าไปเลย ก็ไปไกลเนาะได้กินไข่ป่า <laughs> เอ้า โอ้แจกกินไข่ป่า <laughs> เอากูก็กินลืมกินข้าว ไม่กินข้าวเหนียวเสยบัด ว่าจะกินห่อนๆบ่ห่อนซ้ำ ไปธุระมายังก็ได้กลับมากินนั่นหมกไข่ป่า รู้หรือเปล่า ป้อนทุกอย่างเลยเจ้าของหน่ะ เอา แซ่บเว้ยใส่หมกพริกเสย กินข้าวแล้วจะไปส่งของนะจ๊ะ อือละบะอือละบะ มามา มาเร็วมาเร็ว กินมกไข่ปลาก็เป็นเว้ย อ้าว โอ้แซ่บไปเตา <laughs> หุ่นลิ้นลิ้นแลบๆตรง เข้าวะ ว่างไหนก่อน กินยังปะ เอาอยู่ปะ อืมอืม อ่ะ สมปลาไปเนี่ยอ่ะ สมปลาตองอ่ะ สมปลาตองมา อืม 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 ใกล้สิสำเร็จแล้วว่าสร้างไง ใกล้แล้ว อุ้ยผู้ใดเอ็ดเป็นน้ำก็เอ็ดผู้เดียวตัว